กินสดได้เลยครับมะเขือ
ได้
โอ้โห
นะอันนี้ก็เก็บ
นั้นมะเขือมันขึ้นเองก็เลยเรียน
เขาเรียกว่าปลูกปล่อยแบบธรรมชาติเลย
อิเล็กเคคะ
น่าจะอม
ที่ว่าอันนี้ใช้ได้ไหมพี่สมัครสโลแกนอิเล็กเคคะ
อิเลเกคะ
แต่ว่าเป็นเงินเป็นทองหมดเลยทุกอย่าง
อิเลเกคะเป็นเงินเป็นทอง
ได้หมดเลย
แถมปลอดภัยนะฮะปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัย แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยปลูกถึงเวลาเก็บ
โอ้โห ถามก่อนแม่นิดนึงถามว่าอย่างนี้หาว่าเราขี้เกียจไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจนะ
ไม่ใช่ขี้เกียจ
ก็เรียกว่าเป็นวงจรของเขาเรียกอะไรนะปลูกบางทีพวกแมลงพวกอะไรต่างๆ
เป็นระบบหมุนเวียน
ก็จะมีการ เขาเรียกว่าบางทีมันเกาะกินนี่มันไม่กินพืชเราใช่ไหมฮะแต่ถ้าขืนเราไปทำลายหมดเลยผักเราคือเป้าหมายแน่นอน
ใช่ ครับ ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
คือเขาไม่มีอาหารอันนี้ก็คืออาหารเขามีเขาก็เลือกกินได้
ไอเนี้ย
อะไรแม่
ไอ้ต้นนี้ไม่มีลูกมันเป็น
มะปราง
ฟักข้าวผู้ชาย
อ๋อฟักข้าว
อ๋อ มะพร้าวอะไรนะพระข้าวผู้ชาย
ฟักข้าวตัวผู้
นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะคอยตัดยอดมันที่ตลาดสุขใจนี่ เจ้านั้นมามีเท่าไหร่เอาหมดยอด
เอายอดไปทำอะไรแม่
คือยอดเอาไปกินได้
กินลวกจิ้มน้ำพริกต้มกะทิผัดน้ำมันหอย
โอ้โห
อร่อยมากเลย
ประโยชน์มากมายเลย โอ้โห งั้นแปลว่าแต่ตัวผู้ตัวเมีย <laughs> ไม่สนใจแล้ว
เก็บได้หมด
แต่ว่
เก็บได้หมด
นะ
าต้นนั้นมีลูกมันมาจากต้นนู้น คือมันแล้วมันก็ไปรวมกัน
ร้านเลื่อนไม่ต้องทำนะครับ
แต่
ต้อง
ปล่อยได้เลยแต่ถามว่า
อาศัยคุมต้นไม้ต้นอื่นเลย
อันนี้พริกถามว่าตอนนี้ลูกค้า
เอออย่าเหยียบพริก
มาถามหาแต่ยอดฟักข้าว
ใช่
นะฮะตอนนี้
มีเท่าไหร่เอาหมด
แทบไม่พอนะครับ แทบไม่พอ
แล้วไอ้นี้ก็มีคุณประโยชน์
อะไรครับอันนี้
ต้นใบมะกา
ใบมะกาใช้
เป็นยา
ส่วนไหน ใบมะกา
ใบเอาไปต้มน้ำเอาไปตักเนี้ยก็ได้
ใบ อะไรนะ
ใบมะกา
มะกา
ค่ะเป็นสมุนไพร
ใบมะกาเขาเรียกใบมะกา
ใช่ เนี่ย
มาดูใกล้ๆใบมะกาคือเป็นยังไง
ถ้าเป็นโรคท้องผูกนะเอาไปต้มทานนะจะเป็น
กินสดๆได้ไหมคุณแม่
ยาระบาย
กินสดๆได้ไหม
ไม่เคยกินเคยจะเอาไปต้ม
อ๋อไปต้มนะ
สมุนไพรทางยาก็คือเป็นยาระบาย
ใช่
และหันมาด้านหลังพี่สมัครหันมาด้านหลัง
เพราะ
นะครับอันนี้
มันขึ้นเอง
อิเลเคคะอันนี้คือมะระขี้นกแต่ถามว่าอันนี้
อันนี้ โอ้โหนี่ไงผลสุกไงผลเริ่มแก่สุก
ยอดก็เก็บได้ลูกก็เก็บได้ขายได้หมดนะอันนี้
มะระขี้นก เขาบอกว่า
คือเหลียวไปตรงไหนก็เก็บได้เป็นเงินเป็นทองหมดเลย
ต้องถามอาจารย์เวียงแล้วอาจารย์เชิญนิดนึงนะ
ครับ
มะระขี้นกนี่มันมีประโยชน์อะไรฮะอยากจะรู้พอดีผลประโยชน์ของมะระ
มะระขี้นกต้านเอดส์ดีครับ
โจงมาดู
ต้านโรคเอดส์โอ้ไวรัส HIV
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้อะไรน้ำฟักข้าวก็มะเร็ง แต่อันนี้คือต้านพวกโรคเอดส์พวกไวรัส
ครับ
IHV ใช่ไหมฮะ
อันนี้หนูมันค่อยกินอ่ะก็เลยอันนี้มาให้
โอ้โห ปลูก มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ งั้นแปลว่าอุ้ยใจแล้วหมดแดง
หมด
สมุนไพรจริงๆให้ที่โดน โอ้นี่ฮะ
แต่จริงนะไอยาต้านเอดส์อ่ะเขาสกัดมาจากมะระขี้นก
ก็มาขี้นกนะ
ไม่ขี้นกไม่ได้
อ๋อ โอ้นี่ยอด ก็นี่อะไรโอ้อันนี้ใบมันเนาะ
อันนั้นแหละยอด
นี่ยอดฟักข้าวเลย
อันนี้คือปลังบ้านปลังเกษตรแม่ไม่ติด
ต้องเก็บอะไรเก็บยอด
ได้เจ๊
อันนี้มันกินได้ใช่ไหม
ได้ดอก
ได้
เก็บเก็บแบบนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้
อ่อน
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรฮะ
ผักปัง
ผักปัง
ผักพื้นบ้านจริงๆอันนี้
โอ้โหนี่
ผักปัง อันนี้กินได้ใช่ไหมครับดอกอันนี้ทำอะไรกินแกงเลียง
เอาไปแกงเลียงแกงส้ม
ลวกจิ้มน้ำพริกแกงส้มได้หมดนะครับอันนี้ก็คือ เห็นไหมครับว่าอิริเคขะจริงๆแต่ทุกอย่างที่เหลียวไปเหลียวมาเป็นเงินหมดนะครับตรงนี้เก็บได้หมดนะครับเป็นเงินเป็นทองหมด
นี่ครับโอ้
อ๋อ
ย
อะไรครับมะนาวโห
มะนาวหัว นี่มัน
คุณโจ๊กครับอันนี้ที่มีตลาดสุขใจเยอะเรายังไม่ได้คุยกันเลย
ครับ อ๋อ
อ่อมแซ่บ